ผัวฝรั่งเลี้ยงดูอย่างดี แต่เมื่อฝรั่งหมดรัก แม้แต่หางตาก็ยังไม่มอง ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของเอ่อผู้หญิงคนหนึ่ง อันนี้เป็นคนที่เรารู้จักเนาะ ก็เขาก็อนุญาตให้เอาเรื่องเขานะมาเล่าได้ก็ประมาณนี้ คือเขามีผัว ผัวฝรั่งเนี่ย คือบินไปทำงานต่างประเทศเป็นประจำ คือแต่ตัวเขาเนี่ยก็เป็นผู้หญิงบ้านๆธรรมดาเนาะ ก็เป็นผู้หญิงบ้านๆธรรมดา ก็ใช้ชีวิตปกติอยู่บ้านทำนู่นทำนี่แฟน เพราะว่าสามีรายได้ดีฝรั่งรายได้ดีมาก ก็ฝรั่งก็บอกว่าเออไม่ต้องทำงานเลยเธอก็อยู่บ้านเพราะว่าฝรั่งต้องบินออกต่างประเทศบ่อย ถามว่าจะไปเข้าสังคมเออกับฝรั่งได้ไหมเวลาเขามีงานเลี้ยงมาอะไรเราก็เข้าสังคมกับเขาไม่ได้ เพราะเราคือผู้หญิงบ้านนอกธรรมดาภาษาเราก็ไม่ได้ อืมเขาก็บอกว่าเออเวลาผัวพาไปไหมผัวพาไป แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ชีวิตเขาไงเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ชีวิตเราจริงๆ พอเราไปแล้วเราเหมือน เราเหมือนเอ่อตัวอะไรก็ไม่รู้ฟังใครก็ไม่รู้เรื่องเขาก็คุยกันเรื่องงานเรื่องอะไรแต่เราเนี่ยเราฟังเขาไม่รู้เรื่องไงภาษาเราก็ได้งูงูปลาปลาเออมันก็เข้าสังคมคือการชีวิตการเข้าสังคม เอ่อก็ลำบากประมาณนั้น ก็อยู่กันมาหลายปีอยู่เกือบสิบปีก็ฝรั่งก็ ไปมีคนอื่นจากที่ว่ารักมากทนุถนอมโอ้ยให้ทุกอย่างเอออยากได้อะไรให้หมด ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้อะไรให้คือเสื้อผ้าทุกอย่างมียี่ห้อใช้ชีวิตอย่างหรูหราไปประเทศไทยก็เที่ยวอย่างเอ่ออย่างหรูหราเออประมาณนั้นคือเรื่องพ่อแม่หรือพี่น้องอะไรก็ไม่มีปัญหาใดๆก็ใช้ชีวิตกับฝรั่งเพียงแต่ว่าเข้าสังคมกับเขาไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในสังคม ระดับสูงอืมประมาณนี้แล้วตอนนี้พอเวลาฝรั่งคนนี้เขาก็ไปเจอผู้หญิงคนใหม่เพราะเขาเดินทางไปทำงานต่างประเทศเป็นประจำเขาไปเจอผู้หญิงคนใหม่ เขาก็ทิ้งเลยอืมเขาก็ทิ้งเลยเขาก็ขอหย่า ซึ่งฝรั่งเนี่ยคุณไม่ต้องไปไปคิดหรอกนะว่าโอ้ยถ้าเกิดว่าเออเขาหย่าเราเขาจะต้องรับเลี้ยงดูเราตลอดชีวิตฝรั่งเนี่ยมันมีสารพัดที่จะหาวิธีอืม แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงไทยคือเราอะมีเขาคนเดียว รักเขาคนเดียว เขาไปทำงานต่างประเทศเราก็รออยู่ที่บ้านไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็รอทั้งๆที่เออบางครั้งอะเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันหรือว่าเขามีคนใหม่อะไรเงี้ยแต่เราก็ทนไงเราก็รอเพราะว่ารักเขา เออก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะเลิกกับผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายคนนี้ คือ ตอนเขารักเขาก็รักมากเขาดูแลอย่างดีนะแต่อีตอนที่เขาหมดรักเขาก็หมดรักจริงๆอืมเขาก็บอกตรงๆว่าเขาหมดรักแล้วเขาไม่รู้จะอยู่กับเราในฐานะอะไรก็ เขาก็ ขอหย่าอืมก็หย่านี่ถามว่าก็ได้เงินไหมเขาก็ให้เงินก้อนหนึ่งอืมแต่ถามว่าจะได้เงินค่าเลี้ยงดูไหมเพราะว่าเขาก็ มันก็ไม่ได้จากเขาเพราะว่าเขาก็มีวิธีการของเขาซึ่งถามว่าอุ้ยทำไมไม่เดินเรื่องอย่างนี้เราอย่าไปฉลาดกับฝรั่งเลยฝรั่งบางคนมันฉลาดกว่าเราก่อนที่มันจะมาขอหย่ากับเราเนี่ยมันเตรียมการพร้อมอยู่แล้วอืมเขาเตรียมการพร้อมอยู่แล้วเพราะฝรั่งพวกนี้เขาไม่ได้โง่ว่าอุ้ยถ้าหย่าแล้วฉันจะต้องจ่ายค่านั่นค่านี่เขาเตรียมการพร้อมอยู่แล้วอืมฉะนั้นตอนนี้ด้วยความที่มาอยู่ต่างประเทศ ก็เยอรมันนี่แหละอืมมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยก็ได้ภาษางูปลาปลา งานการก็ไม่เคยทำ สังคมก็ไม่เคยออก เอ่อ เพื่อนฝูงหรือคนไทยด้วยกันไปหาคนไทยด้วยกันก็ ก็น้อย เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนชอบอยู่เงียบๆ เออ ปลูกผักปลูกหญ้าทำสวนทำอะไรอยู่ในบ้านตัวเองประมาณนั้น ซึ่งมันมีรายละเอียดยิบย่อยว่าทำไมไม่บ้านถึงไม่ได้แบ่งได้อะไร คือมันมีรายละเอียดยิบย่อยที่ว่าไม่สามารถได้อะไรจากเขาเลย เขาให้เงินมาก้อนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ด้วยความเสียใจ จะกลับบ้าน หรือก็กลัว เอ่อ พ่อแม่ญาติพี่น้องจะสมน้ำหน้า แล้วจะทำอย่างไร เอ่อ จะอยู่อย่างไร เอ่อ เดินทางมาถึงเมืองนอกมาอยู่เป็นสิบปี กลับไปเหมือนแบบเงินก้อนหนึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย จะอยู่อย่างไร ด้วยความเสียอกเสียใจ ก็เลย เอ่อ ไปขายตัว อ้าว ก็บอกเลยก็เข้าวังเนาะ เอ่อ ที่ประเทศเยอรมันนี่เขาก็จะเรียกว่าเข้าวัง ก็ไปเข้าวังไปทำงานอยู่ในนั้น ก็มัน คือมันเป็นความเสียอกเสียใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่า คือไม่มีทางออก ไม่รู้จะไปยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนอะไรเงี้ย ก็ไปทำงานอันนี้ ไปทำงานอย่างนี้ ก็ที่ไปทำเนี่ย ถามว่าตอนอยู่ประเทศไทยเขาก็ทำไหม ใช่ อยู่ประเทศไทยเขาก็ทำ แต่เขาเป็นผู้หญิงซื่อๆคนหนึ่งที่ว่าไม่ใช่เป็นคนแยบยลหรือเปรี้ยวปี๊ดป๊าดที่แบบว่า อุ๊ย หูตาเป็น เอ่อ สับปะรด เอ่อ อันนั้นอันนี้ฉลาดปราดเปรื่อง คือเขาเป็นคนซื่อๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่นี้พอสามีจากไปเนี่ย ทิ้งไป ไปมีคนอื่นด้วยความเสียอกเสียใจ เพราะว่าเราก็รักเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขาก็จากไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ไม่มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้น ไม่สนใจไม่อะไรทั้งสิ้น ก็ประมาณนั้น ส่วนเราก็ด้วยความเสียอกเสียใจก็ไปทำงานแบบนั้น เพราะว่าไม่รู้จะอยู่ยังไง ไม่รู้จะไปเริ่มต้นตรงไหน เพราะไม่เคยทำงานมาก่อน ไม่เคยอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยจับพลัดจับผลูไปทำงานตรงนั้น ซึ่ง เอ่อ ถามว่าเขาอยากทำไหม เขาก็ไม่ได้อยากทำ แต่ว่ามันจะทำยังไงให้ตัวเองอยู่ได้ประมาณนี้ โดยที่ไม่ไปพึ่งเงินของรัฐบาล คือเขาไม่อยากกินเงินหลวงประมาณนี้เนาะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาอยู่ในนั้น คือคนละ อันนี้ อันนี้ก็เราไม่ได้อยู่ใน เราไม่ได้เป็นเขา เราไม่เข้าใจนะคะว่าความเสียใจของเขาที่เขาเสียใจนะมันมากมายแค่ไหน แต่เขาบอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะจากโลกนี้ไป โดยที่ โดยที่ไม่เสียดายชีวิตอีกเลย เพราะว่าเขารักผู้ชายคนนี้มาก และก็คิดว่าผู้ชายคนนี้คือที่สุดของชีวิตเขา และจะไม่มีวันเลิกกัน แต่ที่เลิกกันเนี่ย ผู้ชายเลิก ผู้หญิงอะถามว่าอยากเลิกไหม ไม่ได้อยากเลิก แต่ฝรั่งเขาหมดรักไงทุกคน เขาหมดรัก เราก็ไปหลงความ เอ่อ หรูหราความอะไรที่เขาหยิบยื่นให้ พอเวลาเขาจากไปเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันก็ มันคือของนอกกายอะ ในขณะที่ เอ่อ เราเสียอกเสียใจเนี่ย เขาก็ไปมอบสิ่งเหล่านั้นให้กับผู้หญิงอื่นอยู่ ก็ประมาณนั้น และอีกอย่างหนึ่งก็ เอ่อ คือเพื่อนเราเขาก็พูดให้ฟังนะว่า คือจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถเข้าสังคมกับเขาได้ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเป็นฝรั่งที่ระดับดีพอสมควรที่ว่าเวลาเขาเข้าสังคมเขา เขาก็จะมีแต่คนทำงานดีๆ ไปทำงานต่างประเทศ ไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชาย คือเขาเวลาเขาเข้าสังคมกันเนี่ย คือมันเป็นสังคมที่ชั้นสูงนิดนึง ก็จะคุยกันเรื่องงานเรื่องอะไร คือเราเข้าไปเนี่ยเราก็เหมือนตัวอะไรไม่รู้ที่เราก็คุยกับใครเขาไม่รู้เรื่อง เราจึงขอตัวไม่ไป เนี่ย อันนี้มันเป็นความผิดของ ของเรา เพื่อนเราก็บอกว่าเป็นความผิดของเราเองที่เราอะไม่ขวนขวายที่จะเรียนรู้ภาษาที่จะอะไร ทั้ง ๆ ที่เราไม่ได้ทำงาน เขาไม่ได้ทำงานนะ ก็ ก็คือเป็นความผิดเองที่ว่า โอ๊ย เราอยู่บ้านเราเป็นผู้หญิง เออ ทำงานบ้าน ทำนู่นทำนี่ ทำสวน ผัวกลับมาแล้ว อุ๊ย บ้านช่องเรียบร้อย เออ ปลูกดอกไม้ หน้าร้อนก็ปลูกดอกไม้ ปลูกนู่นปลูกนี่ คือผัวจะได้แบบเห็นแล้วกลับมาบ้านแล้วชื่นอกชื่นใจ คิดแค่นี้เอง ไม่ได้คิดว่า เอ่อ สิ่งอื่นจะไปมีส่วนร่วมในชีวิตที่ว่าจะให้ความสำคัญมากไปกว่านี้ ก็ให้ความสำคัญแค่นี้ ดูแลผัวอย่างดีอะไรอย่างดีเท่านั้นเอง แต่เมื่อถึงวันเขาจากไป เราก็ไม่สามารถอยู่ได้ไง ภาษาก็ไม่เก่ง ก็จับพลัดจับผลูเข้า เข้าวังไป ไปทำงานในวัง ก็ทำอย่าง ถามว่าเต็มใจทำไหม ก็ไม่ได้เต็มใจ แต่ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้จะไปทำยังไงที่จะใช้ชีวิตอยู่โดยที่ว่า เอ่อ ไม่ไปพึ่งเงินรัฐบาล ไม่ต้องไปอาศัยว่า เอ่อ หาเงินรัฐบาลมาเพื่อจะเช่าบ้านอยู่ ไม่งั้นจะไม่มีรายได้พอจะเช่าบ้านอยู่ แล้วงานตัวเองก็ไม่เคยทำ ไม่เคยไปทำความสะอาด ไม่รู้ว่าจะต้องไปเริ่มต้นตรงไหน ไม่รู้จะไปทำงาน เอ่อ ที่บริษัทอย่างงั้นอย่างงี้ เราจะไปเข้าเขาได้ไหม ภาษาเราก็ไม่ได้เนี่ย ก็เลยเข้าวังไป อืม เข้าวังไป ไปทำงานในวังก็ทำแบบ ก็พูดง่ายนึกถึงเรื่องเก่าๆก็จะร้องห่มร้องไห้ประมาณนั้นน่ะ อืม ก็เรื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่า ได้มาใช้ชีวิตอยู่หรูแบบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะตกต่ำขนาดนี้ แล้วหลังจากเลิกรากันไปนะ เออ ผู้ชายก็ให้เงินมาก้อนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมาย เออ แต่ด้วยความที่เสียใจไง เราก็กินก็ใช้ก็เที่ยวจนหมดน่ะ จนหมดน่ะ อืม จนหมด เพราะด้วยความเสียอกเสียใจไงทุกคน อันนี้เราก็เข้าใจเขา เขาก็บอกว่าด้วยความที่เขาเสียอกเสียใจ เขาก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ก็คือมีความคิดว่า เอ่อ คือก็ยังมีความคิดว่าเขาอะยังรักเราอยู่ อาจจะแบบว่าเห็นเราลำบาก เห็นเราเสียอกเสียใจ เห็นเราประชดชีวิตอะไรประมาณนี้ ก็คงจะมา เอ่อ กลับมาหาเราหรือว่า เอ่อ กลับมาดูแลเราเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ คือเป็นความคิดของ ของคนที่ยังรักเขาอยู่อะนะ ก็คิดไปทั่วว่าเขาอาจจะกลับมา เขาอาจจะอย่างงั้นอย่างงี้ แต่ในขณะที่เสียใจก็ประชดประชันอันนู้นอันนี้ ทำไปเที่ยวกินใช้อย่าง เอ่อ สบายไป อย่างไอ้นี่ไป คือให้มันเงินมันหมดไป แบบเงินหมดแล้วอะไรประมาณนี้ เหมือนแบบ <tsk> ดูซิว่าเมื่อชีวิตเราตกต่ำเนี่ยเขาจะยังไง เขาไม่แม้แต่นิดเดียวที่ว่าติดต่อมา เขาไม่สนแม้แต่อะไร ไม่ติดต่อไม่ใดๆทั้งสิ้น ไม่สนที่จะรับรู้ข่าวคราวของเราทั้งสิ้น เขาคือเลิกแล้วเลิกเลย จากแล้วจากเลย คือประมาณนั้น คือเราเนี่ยได้รับข่าวคราวของเขาจากคนที่รู้จัก แต่เขาเนี่ยไม่ได้เคยเอ่ยถึงเรา หรือไม่ได้เคยสนใจเรื่องของเราเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่เคยว่า เอ้ย ทำไมเธอใช้ชีวิตแบบนี้ ประชดชีวิตทำไมอะไรอย่างงี้ คือไม่สน ไม่สน คือเลิก เลิกแล้วเลิกเลย ฝรั่งเขาเป็นแบบนี้ ก็ เอ่อ จับพลัดจับผลูเงินหมดก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในวัง ก็ไปทำงานเช่นนั้น ก็ทำไปก็เสียใจไปเสียใจนึกย้อนหลังเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองเคยได้ สิ่งที่เอ่อผัวเคยให้ สิ่งที่เคยสัญญาว่าจะรักเธอตลอดไป ฉันช่วยเธอมา ฉันรักเธอ ชาตินี้ฉันจะไม่มีวันเลิกกับเธอ อย่าไปคิดแบบนี้นะคะทุกคน ฝรั่งเนี่ยพูดแบบนี้พูดได้ไหมพูดได้ฝรั่งมันก็เป็นคนเหมือนกัน ก็โกหกตอแหลได้หมดนั่นแหละไม่ได้ยากอะไร เขาบอกคือ คือเพื่อนเราเนี่ยเขายึดมั่นแต่คำสัญญาที่ว่าก่อนที่เขาจะมากับฝรั่งคนเนี้ยที่จะแต่งงานกับฝรั่งคนเนี้ยฝรั่งสัญญาว่า ฉันจะดูแลเธออย่างดี ฉันจะไม่มีวันเลิกกับเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะจากกันก็ต่อเมื่อ ฉันไม่มีชีวิตอยู่ หรือเธอไม่มีชีวิตอยู่เท่านั้น อันเนี้ยเราอะเป็นคนไทยเนาะก็คือเขาก็เพื่อนเราก็มาจากเอ่อชีวิตที่ลำบากลำบนเหมือนกันแต่นี้เขาก็ ยึดมั่นในคำสัญญา คือเชื่อมั่นในคำสัญญา อันนี้น้องๆที่เขามาฟังก็อย่าไปว่าเขา เพราะจริงๆแล้วเขาเนี่ย คือ ความจิตใจของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนนะมีความแข็งแกร่ง คือไม่เชื่อใครง่ายๆ แต่บางคนน่ะก็เป็นคนที่อ่อนไหวไง เชื่อคำพูดเขาทุกอย่างที่เขาพูดให้เราฟังว่าเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างนี้ แล้วก็ยึดมั่นแต่คำนั้น นึกถึงแต่คำนั้น ซึ่งฝรั่งบางคนน่ะพูดแล้วก็แล้วไป อืมพูดแล้วก็แล้วไป อืมมันก็ลืมไปแล้ว ถามบางทีนะย้อนกลับไปถามอีกครั้งหนึ่งมันจำไม่ได้ซะด้วยซ้ำแต่คนที่ยึดมั่นในคำพูดเพราะเราไม่มีสังคมไงคะทุกคน เพื่อนเราเนี่ยเขาเขาก็พูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วว่าเออจากที่เขาคือเขาว่ามีสังคมเขาไปทำงานต่างประเทศ เวลาเขามีงานเลี้ยงบริษัทใหญ่โตอะไรอย่างนี้โอ้ยมีแต่คนระดับมาทั้งนั้น เขามีสังคมของเขา แต่เราเนี่ยไม่มีสังคม เราอยู่แต่บ้านเราอยู่แต่บ้าน เออถามว่าคบกับคนไทยแม่บ้านด้วยกันไหม เราก็ไม่ เพราะเราเป็นคนชอบความสงบ ชอบ เออทำงานบ้าน เออทำนู่นทำนี่ทำสวนทำอะไร คือ เป็นแม่บ้านจริงๆ อืม เป็นแม่บ้านจริงๆ แล้วก็คิดว่าผัวเราก็คงชอบเราที่เราเป็นแบบนี้ เพราะว่าพร่ำบอกแต่รักเราตลอดเท่าที่ที่อยู่ด้วยกันมา แต่วันหนึ่งแต่เมื่อถึงวันที่เขาเออเจอคนใหม่ สิ่งเหล่านี้ ไม่เหลือแม้แต่เยื่อใย แต่คนที่ยังนึกถึงคำเหล่านี้อยู่ และสิ่งเหล่านี้อยู่ก็คือตัวเรา ฉะนั้นคนที่ตัดใจไม่ได้ก็คือตัวเรา จึงผันตัวเองเข้าไปทำงานอยู่ในวัง อืมอ่า เรื่องนี้นะ เออที่เข้ามาฟังเนี่ยเขาแค่มาเล่าประสบการณ์ของเขาให้ฟังว่าเขาเคยใช้ชีวิตกับผู้ชายที่เออระดับสูงแล้วก็ถูกทิ้งเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนขยะไม่มีค่ามองเขายังไม่มองแม้แต่หางตาเขาก็ไม่มอง เดี๋ยวเออครั้งต่อไปเราจะมาเล่าเออต่อไปว่า หลังจากนั้นที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในนั้นชีวิตเขาเป็นอย่างไร ก็วันนี้แค่นี้ก่อนเนาะก็ไม่ด่าไม่ว่ากันอันนี้เพื่อนเราอะเขาอยากมาเขาก็บอกเราว่าเขาอยากจะแชร์ชีวิตของเขากับน้องๆรุ่นหลังที่มาเจอผู้ชายที่มีระดับเหมือนที่เขาเจอเนี่ย เออก็พยายามยืนด้วยตัวเองให้ได้พยายามเรียนภาษาพยายามที่จะเอ่อช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดอย่าไปคิดว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดชีวิตเพราะว่าเพื่อนพี่อะเจอมาแล้วแล้วก็ถูกทิ้งแม้แต่หางตาเขาก็ไม่มอง ก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนนะคะก็แค่นี้ก่อนวันนี้เนาะเดี๋ยววันหลังพี่จะมาเล่าให้ฟังใหม่ว่า หลังจากที่เขาเข้าไปอยู่ในวังไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นไปขายบริการอยู่ในนั้นชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะคะก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ